ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ที่อยู่แดนไกลนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คือพังน้องนิ่มนะครับน้องนิ่มน้องนิ่ม หรืออีกชื่อหนึ่งคือกำไรทองนะครับ ส่วนนี้นิ่งนองนิ่งนองนิ่งนองทำไงนิ่งนองสวัสดีหน่อยแล้วนิ่งนอง
ครับแล้วสาธุด้วย
เยอะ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 นิ่งนอง <laughs> ก็วันนี้เรามาแห่บุญพระเวทนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมมาแห่อยู่บ้านเฉนียงนะครับ ก็ผมไม่เคยมาแห่ ล้างขาอีกนะโอ้ไม่ธรรมดาครับพลายนิ่งหนอง ก็ทั้งช้างทั้งหมดกี่เชือกนี่ ควันเยี่ยม
ประมาณ
นี่ควันเยี่ยม
15เชือกครับประมาณอย่างน้อยนะครับ15เชือก
15เชือกนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพมาให้ FC ได้ดู ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวยๆสวยๆเป็นไหมสวยๆ
สวัสดีครับสวยเร็ว สวยดิ
พลายอาร์มนะครับพลายอาร์มกับพลายสีดอทองสีดอคำสีดอคำสีดอคำนะครับสีดอคำ เอา คุณโบบานอยู่ไหนโบบานน่ะ <laughs> น้องเล็กอยู่ไหนครับน้องเล็ก โอ้ก็มาทั้งหมดกี่เชือก
15ครับ
15
แต่ทีมงานเรา12ครับ
ของเรามา12ก็มี อ๋อครับผม เอาคนนี้ได้ข่าวว่ามันหมานะคนนี้นะ สดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อคืนนี่ ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับผม
ตัวผู้ทั้งสามเลยดอเลยดอ ดอทั้งสามเลยไหมนี่
ไม่รู้ครับ
ก็พลายนำโชค มีโชคพลายเอ้ยสีดอมีโชคครับสีดอมีโชคครับโทษทีครับ สีดอมีโชคก็ได้กำเนิดทายาท สดๆร้อนๆนะครับเชือกหนึ่ง อีกหนึ่งเชือกนะครับ เอาสวัสดีพลายโดโด อันนี้ก็แม่ใหญ่ของเราเองนะครับ ควานปุ๊ย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ได้รับเชิญนะครับรับเชิญเหมือนนักร้องเหมือนนักร้องอ่ะ
มัดตัวเลย มัดถึงมัดตัวเลยครับ ถึงมัดตัวเลย
รับเชิญครับรับเชิญ พลายโจ้ สวัสดีไม่เป็นไหมพลายโจ้ อันนี้คือพลายโจ้นะครับ วันนั้นเรามาแห่งานอยู่ เราไปแห่งานอยู่ไหนเหรอ อยู่ไพรบึงเนี่ยเนาะ บ้านหนองอาลีนะครับหมานไหมวันนั้นหมานไหมหมานไหมวันนั้น เข่งละ40 บาทเลย ครับผม ก็พลายอาร์มนะครับพลายอาร์มพลายนิ่งนอง พลายอาร์มกับพลายนิ่งนองนะครับ สีดอคำ สีดอคำ กับน้องพรทิพย์น้ำทิพย์โอ้
น้ำทิพย์
ก็ฝาก FC ไปติดตามช่อง
น้ำทิพย์ Elephant Surin
ครับผมน้ำทิพย์ Elephant Surin
ไม่มีเวลาไทย
เอาเดินเดินครับเดินเดิน ทองนำหน้าไปก่อนแล้วทอง
ไม่ได้เขาไปก่อน
อันนี้น้องอะไร คุณแม่มะขาม ฮะ เอาคนข้างหลังนะ อายุกี่ปีแล้วนี่ ช้าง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  <laughs> ก็มีอยู่หลายเชือกเลยนะครับนี่ นี่น้อง นิ่มน้องนิ่ม ก็บรรยากาศอาจจะดูร้อนหน่อยนะครับ ร้อนมากเลยนะครับร้อน อันนี้น้องอะไรนี่ ฮะ บานเย็น บานเย็นครับบานเย็น แล้วก็แม่ทองใบ ทองใบ บัวเงิน ฝั่งนู้นนี่ บัวเงินบ่ ครับก็มีอยู่ประมาณ15 เชือกนะครับ เดี๋ยว ตอนแห่นะผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นับดูนะครับ FC ทั้งหมด15เชือกนะครับ ก็ ร้อนครับร้อนก็มีน้ำผ่อนคลายบ้างนะครับก็ถือว่าดีนะครับ ฟังน้องนิ่มนะครับนี่ อันนี้คือน้องสยอโตโต้นะครับ โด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 สีโดโดโด อันนี้แม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่ของเราเองนะครับแม่ใหญ่ โอ้แม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่นี่หวงกินเนี่ยครับแม่ใหญ่ หวงกินนะครับแม่ใหญ่หวงกิน โอ้แม่ใหญ่เอ้ย ร้อนครับร้อน อันนี้น้องน้ำทิพย์ น้ำทิพย์น้ำทิพย์ น้ำทิพย์น้ำทิพย์อันนี้คุณแม่มะขามนะครับ คุณแม่มะขามนะครับคุณแม่มะขาม เร็วมากเลยนะครับนี่เดินมาแล้วนะครับนี่ พลายอาม พลายอามพลายนิ่งหน่องพลายโจ้นะฮะ น้ำ สาดน้ำนะ ฮ้อน นี่ครับพลายอาม พลายนิ่งหน่องพลายโจ้แล้วก็สีดอโดโด้นะฮะสีดอโดโด้ สีดอโดโด้นะครับ
เอาน้ำบ่หลวงพี่ นี่บ่ ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อย
อันนี้พลายโจ้นะฮะพลายโจ้
อุ้ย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 เกินเกินเกิน
ไม่ใหญ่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 ของเราเองครับไม่ใหญ่ดูไม่ใหญ่ครับ ลีซอลีซอ ลีซอ
ชื่ออะไรนะ
ลีซอลีซอครับ ร้อนร้อนร้อน ร้อนครับร้อน ก็ทั้งหมด15เชือกนะครับ พลายนำโชค อันนี้
นี่ลูกสาวครับ
พี่นายครับพี่นายครับผม
ลูกสาวคนโต
ครับครับผม
อาจจะเป็นตรงไหนล่ะพี่ใหม่ อาจจะเข้ามาตรงไหนล่ะ
ตรงนั้นร้อนด้านตะวันออกมีไหม ดีเจดูหน่อยสิมีทางรอบไหม
ก็นำมาโดยพลายอาร์มนะครับ
ไม่มี มี
พลายอาร์มพลายนิ่งนอง พลายอาร์มพลายนิ่งนองพลายโจ้
โอ้ดูนางหาบไปเด้อ นางหาบคิ้วหายข้างนึง
สีดอคำ น้องลีโซ
ร้อนมาก โอ้
น้องลีโซครับ
ตอนนี้หนักไม่ต้องหนักว่าไม่หนักก็ต้องหนักเพราะมันเหนื่อยแล้ว
สีดอโดโด แม่พังทองคูณนะฮะนี่ทองคูณ สเต็ปนี้ต้องยกให้พี่นิ่งหน่องนะฮะ ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับนี่ขึ้นรถแล้วนี่นิ่งนองนิ่งนอง เสร็จแล้วครับ เป็นไงครับเฮีย
ร้อนครับอันนี้ร้อน ครับฮอตครับฮอต30 ฮอต
ฮอต ฮอต พูดอะไรฮอตฮอตฮอต
ถามว่าร้อนไหมครับไม่เลยครับไม่
ก็พี่นิ่งหน่องขึ้นรถแล้วนะครับพี่นิ่งหน่องนี่
รถแตกเลย
ครับผม มีสายตูดนะลืมสายตูดวันนี้ลืมสายตูดนะครับลืม
ร้อนใช่ทุก
ก็แม่ใหญ่เราก็ขึ้นรถแล้วนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ